ว้าว อูมามิ มาตรงเวลาเป๊ะ เราจองผ่านแอป Klook มานะครับ แต่งธีมคิตตี้นะครับ ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย เอาจริงๆคนเยอะมากนะครับ ในรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นนี้ ก็จะมองเห็นถนนด้านล่างนะครับ เป็นร้านกิวคัตสึนะครับ เป็นเนื้อทอดแล้วก็มาให้เราย่างเอง หาอะไรกินช่วงเย็นถ่ายรูปบรรยากาศกันไปครับ ด้านในก็จะมีสินค้าของพวก Human Made นะครับ สั่งเป็นอเมกับลาเต้ร้อนนะครับ เสื้อกันหนาวแบบสเวตเตอร์อย่างเงี้ย เสื้อฮูดอย่างเงี้ย มือหนึ่งมือสองเพียบ แต่มันก็ดีจริงนะครับ เสื้อผ้าแบบ ทรงสวยเนื้อผ้าดี ราคาดีมากนะครับ 2 ชิ้น 69 บาท
อืมฉ่ำ
โอ้โห ใส่ชีสก้อนอย่างใหญ่เบิ่มๆเลยจ้า สวัสดีครับจากสนามบินโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ประมาณ 7:30 ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 นะครับ ไปแลกตั๋วรถไฟฮารุกะ โซนที่ขายตั๋วจะอยู่อีกตึกหนึ่งนะครับ เป็น Terminal 2 วันที่เรามานี้จะเป็น 8 ธันวานะครับ อากาศหนาวเลยครับ ลมเย็นมาก ต่อแถวรอซื้อบัตร IC card นะครับ ที่ผมซื้อมาจะเป็นลายพิเศษนะครับ เขาบอกว่ามีขายเฉพาะที่สนามบินคันไซนะครับ ตรงห้อง JR Ticket ข้างๆที่กดตั๋วนะครับ พวกเราจองรถไฟฮารุกะมาจากในแอป Klook นะครับ เอา QR code มาสแกนแล้วก็เอาตั๋วให้พนักงานดูได้เลยนะครับ ลืมบอกไปเลยครับ คืนแรกเราจะมุ่งตรงไป Kyoto เลยนะครับ ไปนอนที่ Kyoto ประมาณ 3 คืน ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะกดรอบ 9:20 มานะครับ แล้วก็เดินมารอที่ชานชาลาด้านหลังนะครับ ที่ในตั๋วบอกนะ ผมก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นญี่ปุ่นครั้งแรกของผมเลยนะ มา 2 คนกับแฟนด้วย
อันนี้เป็นองุ่นไซมัสแคทนะคะ แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตข้างใน อืม เป็นกัมมี่
มาแล้วนะครับ รถไฟฮารุกะ มาตรงเวลาเป๊ะ เราจองผ่านแอป Klook มานะครับ จะไม่สามารถจองที่นั่งได้นะ ให้เรานั่งได้ตั้งแต่แถวที่ 1 ถึงแถวที่ 10 นั่งตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ว่างอยู่ รถไฟฮารุกะนี่ก็จะเป็นรถไฟที่แบบแต่งธีมคิตตี้นะครับ ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย สาวๆน่าจะชอบกันนะครับ ก็เป็นคิตตี้ทั้งลำเลย มีมุมให้ถ่ายรูปให้เซลฟี่หน้ากระจกก็ได้ประมาณนี้ครับ เรามาหน้าหนาวแต่ก็ยังเจอฝนได้เกือบทุกวันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี Kyoto Station แล้วนะครับ ลงจากรถไฟฮารุกะที่เรานั่งมาด้านขวามือนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไป ต่อเพื่อไปขึ้นรถไฟอีกหนึ่งสายเพื่อที่เราจะไปที่โรงแรมของเรานะครับ เอาจริงๆคนเยอะมากนะครับในรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นนี้ครับวุ่นวายพอสมควรเลย ผมมาครั้งแรกก็กลัวจะหลงเลยครับผมไม่รู้เข้าทางไหนบ้าง เราพักกันที่ Travelodge Kyoto Shijo นะครับ เราจะนอนที่นี่กัน 3 คืนเลยครับ ที่นี่เช็คอินตอนบ่าย 3นะครับ ถ้ามาถึงก่อนสามารถฝากกระเป๋าได้ครับ เขาจะให้คีย์การ์ดมา2ใบนะครับ เอาไว้แตะลิฟต์นะ เตียงจะยับหน่อยนะครับ เพราะว่าผมนอนเล่นไปแล้วเมื่อกี้ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมถ่ายให้ดูว่าห้องเป็นยังไงบ้าง ผมจองเป็นแบบวิวเมืองหรือว่า city view ไปนะครับ หัวนอนก็จะหันออกทางถนนนะครับ ได้วิวเมืองก็จะประมาณนี้ หัวเตียงก็จะเป็นหน้าต่าง มีม่านให้แล้วก็มีกระจกเปิดออกไปได้ ก็จะมองเห็นถนนด้านล่างนะครับ วิวดีบรรยากาศดีแต่ถ้าใคร นอนยากๆหน่อยอาจจะมีเสียงรบกวนช่วงดึกๆนะครับ
ไซส์ M 2 Yes.
เช็คอินเสร็จก็มาออกมาหาอะไรกินกันนะครับ ร้านนี้อยู่ห่างโรงแรมประมาณ 300 เมตรนะ เป็นร้านกิวคัตสึนะครับ เป็นเนื้อทอดแล้วก็มาให้เราย่างเองเพิ่มเติมได้ครับ มีเตาเล็กๆมาให้น่ารักเลย ความสนุกมันอยู่ตรงที่เราสามารถย่างเพิ่มเองได้ครับ เหมือนแบบเราได้ทำอาหารเองอะ ปิ้นไปปิ้นมาสนุกดี รสชาติก็กลางๆนะครับ อร่อยดีแต่ก็ไม่ได้ว้าวมากอะไรขนาดนั้นนะครับ กินได้ครับ อร่อยครับ กินเสร็จก็ออกมาเดินเล่นกันต่อนะครับ แผนวันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนมากครับ น่าจะได้อยู่แถวๆที่พักแล้วก็หาอะไรกินช่วงเย็นถ่ายรูปบรรยากาศกันไปครับ มาแวะกินกาแฟกันที่ Human Made by Blue Bottle นะครับ ด้านในก็จะมีสินค้าของพวก Human Made นะครับ มีหลายๆอย่างเลย ทั้งเสื้อผ้าทั้งของใช้อะไรนะ แล้วก็มีแบบพวกการจัด display ตามสไตล์ Human Made นะครับ เดินมาด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟ Blue Bottle นะครับ ร้านสวยสะอาดตาเลยครับ มีพวกของเกี่ยวกับ Blue Bottle ขายเยอะครับ แก้วแล้วก็เมล็ดกาแฟ ต่างๆครับ สั่งเป็นอเมกับลาเต้ร้อนนะครับ โซนที่มาเดินเล่นนี่ก็จะเป็นแบบพวกเสื้อผ้าวินเทจนะครับ เสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยครับ มีร้านเยอะมากเป็นแบบสิบๆร้านเลย คือเดินดูบ้านเมืองเขาก็แบบสนุกแล้วอะ ร้านขายอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าจัดแบบหน้าร้านน่ารักดี ใครสายตู้คีบ ใครสายกล่องจุ่ม มาร้านนี้หมดตัวแน่นอน ของเยอะมาก แต่ว่าเราสายชอบดูผ้ามือสองนะครับ ก็จะแวะร้านเสื้อผ้ามือสองบ่อยหน่อย ชอบดูชอบคุยนะครับ เผื่อเจอของแบบหลุดๆบ้าง แต่ที่นี่ก็ไม่ได้ว่าถูกนะครับ เสื้อกันหนาวแบบสเวตเตอร์อย่างเงี้ย เสื้อฮูดอย่างเงี้ย ก็ 3,000-4,000 เยนนะ ก็ 700-800 บาทอยู่นะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมากครับ มีทั้งแบบงานเก่างานใหม่ มือหนึ่งมือสองเพียบ แต่ละร้านแบบจัดหน้าร้านสวยครับ เดินผ่านก็ต้องแวะ เอาของแบบเจ๋งๆมาห้อยเต็มหน้าร้านเลย แต่ตามสเต็ปนะครับ คนไทยก็มาญี่ปุ่นก็ต้องมาแวะ ดู GU Uniqlo นะครับ แต่มันก็ดีจริงนะครับ เสื้อผ้าแบบ ทรงสวย เนื้อผ้าดี แล้วก็ราคาถูกครับ 5,000 เยน 6,000 เยน อย่างตัวนี้ก็ 6,000 เยน ก็ประมาณ 1,500 บาท แถมเราแบบยังได้แท็กฟรีอีกนะ
มันมีสีเขียวไหมวะ
เข้าไปดูข้างใน ผมตั้งใจมาดูเสื้อฮูดตัวนี้เลย 3,000 เยนนะครับ ประมาณ 600 บาท ผ้าหนามาก อุ่นๆเลย มีให้เลือกหลายสีนะครับ สีเยอะเลย 2,990 เยน หรือประมาณ 600 บาท ถ้าเราซื้อเยอะยังได้แท็กฟรีอีก 10% นะครับ ซื้อเกิน 5,000 เยน ของผู้หญิงก็เพียบนะ เดินทีเป็นชั่วโมงครับ มาติดอยู่ที่ GU นี่ มันถูกและดีอย่างที่เขาว่าจริงอะครับ แต่ซื้อเยอะก็เดี๋ยวก็จะเอากลับไม่ได้กันนะครับ ยิ่งเสื้อขนเป็ดแบบเนี้ย มันหนามาก แล้วก็พองมากๆเลย ยัดใส่กระเป๋าไม่ค่อยได้ อย่างตัวนี้ลดเหลือ 1,990 เยนครับ ประมาณ 400 บาท ตอนซื้อก็ไม่ทันคิดครับ จะเอากลับยังไงล่ะทีนี้
อ๋อมี ข้างหลังด้วยมองไม่เห็น
ร้านนี้ไฟสว่างสุดนะครับ เป็นร้านข้าวปั้นนะ มีให้เลือกหลายหน้า แล้วก็ มีแบบโชว์ให้ดูด้วยว่าทำยังไงนะครับ เป็นครัวเปิดให้เราเห็นด้านในเลย มีหน้าให้เลือกเยอะมากครับ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไรก็หยิบมาไปเรื่อยครับ ราคาดีมากนะครับ 2 ชิ้น 69 บาทเอง รสชาติใช้ได้เลยครับ กินไปคนละอัน อิ่มเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
อันนี้ไม่มีภาษาอังกฤษเลยว่ะน้องโคตรสับเลย เริ่มต้นที่146 เยน
เดินไปเดินมาได้ไก่จาก Family Mart มากินนะครับ ลำบากกว่าเดิมอีกแบบเนี้ย กินเลย เป็นไง
อืมฉ่ำ
โอ้โห ของจริง กินของคาวแล้วก็มาปิดท้ายด้วยของหวานนะครับ เป็นร้านขนมปัง 10 เยนหรือว่าขนมปังไส้ชีสนั่นเอง แต่ก็มีอย่างอื่นขายด้วยนะครับ หลายอย่างเลย ใส่ชีสก้อนอย่างใหญ่เบิ่มๆเลยจ้า 500 เยนหรือประมาณ 110 บาทนะครับผม <laughs> อุ้ย crazy อ๋อ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ว้าว อูมามิ
นี่ฉันเป็นโปรโมทให้ร้านเลยนะเนี่ย
โอ้ รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ แพนเค้กแล้วก็ใส่ชีส
แจม
ไม่ค่อยหวานไปถ่าย
เออ วันนี้ก็คงได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคงจะกลับโรงแรมกันละ ไว้เจอกันใหม่ Day 2 ครับ